คำสั่งต่อมาคือคำสั่ง history นะครับ เราก็ใช้บ่อยนะครับคำสั่ง history ก็คือคำสั่งที่เราจะดูว่าเราได้พิมพ์อะไรไปแล้วบ้างนะครับ ได้พิมพ์อะไรไปแล้วบ้าง โดยเมื่อเราพิมพ์คำสั่ง history แล้วเนี่ยนะครับ ข้างหน้าจะเป็นหมายเลขนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นคำสั่งที่เราสั่ง หากเราต้องการสั่งคำสั่งซ้ำๆนะครับ หรือคำสั่งเก่าๆ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์คำสั่งยาวๆนะครับ ในกรณีนี้ผมต้องการจะ echo ตัวแปร path และผมรู้ว่าตัวแปร path เนี่ยอยู่หมายเลข 56 นะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งตกใจนะครับ แล้วตามด้วยหมายเลขลำดับนะครับ enter นะครับ ก็เหมือนกัน ก็เป็นการเรียกใช้คำสั่ง มันตัวแปร history คำสั่ง history เป็นคำสั่งซึ่งมีประโยชน์นะครับในการใช้งานมากๆนะครับ หรือบางทีเราอาจจะค้นหาคำสั่งนะครับ เช่นในกรณีที่เราเคยสั่งไปแล้วนะครับ ในคำสั่งอะไรดีครับ เช่น rpm build อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ เป็น rpm build ในคำสั่ง shell นะครับ มี utility อันหนึ่งนะครับ เรากด Ctrl R นะครับ Ctrl R แล้วเราพิมพ์ตัวแปร rpm build uild อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกครั้งนะครับ Ctrl R นะครับ ก็เป็นการ search นะครับ rpm อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็เป็นการสั่งคำสั่งเห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะค้นหาคำสั่งที่เราพิมพ์ไปแล้วย้อนหลัง แต่คำสั่งนั้นก็ต้องอยู่ใน history นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะค้นหาได้ Shell ยังมีความสามารถอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ใช้งานบ่อยนะครับ ก็คือ tab นะครับ การที่เรากด tab 2 ครั้งใน shell จะมีค่าเท่ากับการ complete นะครับ completion เช่น ผมพิมพ์คำสั่ง te tab tab นะครับ shell สิ่งที่ shell ทำก็พยายามจะ shell พยายามจะเดานะครับว่าเราพิมพ์อะไรไปแล้วบ้างนะครับ เพื่อความรวดเร็วบางทีเราก็จะจำไม่ได้ว่าคำสั่งมันมีเยอะ shell ก็จะมีตัวช่วยครับว่าถ้าคำสั่งที่ขึ้นต้นด้วย te มีอะไรบ้างเขาก็จะ list มาให้เราดูนะครับ หรือว่า tex tab tab นะครับ ก็จะย่อฟิลเตอร์ลงไปสุดท้ายเราก็จะรู้ว่า อ๋อ ตัวที่เราต้องการใช้ เราต้องการใช้คำสั่งอะไร เพราะฉะนั้น auto complete ก็ใช้มากนะครับ ใช้เยอะ ต่อมาคำสั่งที่เราต้องการเรียกดูข้อมูลของระบบปฏิบัติการที่เราใช้อยู่ เช่นเราอยากรู้ว่าเวอร์ชันอะไรนะครับ หรือว่า kernel ของเวอร์ชันนี้เป็นอะไร เราก็มีคำสั่ง uname นะครับ Uname แล้วก็มี option นะครับ option -a นะเพื่อจะให้เห็นตอนนี้เราก็เป็น Linux นะครับ มีชื่อเนี่ยมีชื่อเครื่องนะครับว่า CentOS นะครับ CentOS 7 domain name example.com นะครับ kernel version นะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งนี้ดูได้ คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์มาก ๆ คือ man นะครับ หลายคนคงเห็นพิมพ์บ่อยนะครับ พิมพ์บ่อย ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ใช้งาน Linux ใหม่ ๆ ก็พยายามพิมพ์ man บ่อย ๆ นะครับ เพื่ออ่านคำสั่งนะครับ ถึงแม้เราคำสั่งนั้นเราจะรู้อยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าคำสั่งใน Linux เนี่ยมันมี option ครับ มันมี option ดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเยอะนะครับ เยอะมาก option เหล่านี้ ถ้าเกิดเราไม่จำหรือเราไม่ดูบ่อยๆ โอกาสที่เราจะลืมนะครับ มีสูง หรือโอกาสที่เราจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะเสียโอกาสไปนะครับคำสั่งนี้เราก็ต้องดูนะครับ แนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Linux ใหม่ๆนะครับ ให้ใช้งานนะครับ